โอ้โหรถอยู่ไกลด้วยงานนี้ เอออยู่นานครับกัดยากมากมีปลาผมรู้ว่ามีตัวนะครับแต่ว่า ปลามันระแวงไม่รู้ระแวงอะไรนะครับ อาจจะโดนคนเอาไฟมาจี้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่า หมายมันเป็นหมายแบบ เขาถลกเอาผักปอดขึ้นมาครับ พอ ถลกเอาขึ้นมาแล้วทีนี้มันมันเป็นทางที่เดินได้ แล้วชายน้ำนะปลามันก็จะมารออยู่ครับ ถ้าเกิดผมเออมาเจอคนช็อตปลาปุ๊บเนี่ยคือแบบ ก็ก็สวยไปนะครับแต่ทีนี้ว่า ผมเห็นแล้วว่ามันเป็นหมายแบบนี้ผมว่ามันมีตัวปลากัดอยู่แล้วครับยังไงก็กัด โอ้โหลองมาตีดู ตีอยู่เกือบชั่วโมงครับ มันกัดผิดไปสองสามทีมันกัดแบบระแวงครับ แต่ก็มีแต้มครับ ไฟสวยเลยทีเดียว กัดกบยางสีเขียวนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นสนหยดน้ำนะครับหยดยางลูกเทพ เหยื่อเทวดา ชื่อนะครับ ชื่อเหยื่อเทวดา ราคาก็เป็นราคาของมนุษย์โลกนี่แหละครับแปดสิบบาท นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหยดยางลูกเทพ ขอบคุณครับ